รู้สึกว่าจะเจอกันไฟสามนี่คือผมคิดว่าต้องมันและดูเดือดแน่นอนครับ สไตล์ของรถถังนะครับก็คือเขาเป็นมวยที่แบบบู๊ดุดันเดินต่อยเดินเตะ ต่อยท้องต่อยหน้าล่างสลับบน
One of the most feared roundhouse kicks in the entire world.
ความคิดที่ที่เจอเพชรดำนะครับ ก็เขาก็มีจุดเด่นที่แข้งซ้ายเขาก็หนัก ถ้าส่วนตัวถ้าจะจะชนะเพชรดำได้ ก็ต้อง กะเอานับน็อกให้ได้ครับ
Here comes Rodtang, the power, the power, the power.
ต้องรีบผิดบัญชีเขาให้ได้ใช่
มีซ้อมแล้วก็หาวิธีไปแก้เหมือนกันครับเราก็ไม่ได้แบบคือจะให้เขาต่อยอยู่ฝ่ายเดียว เดินชนมาเดินต่อยเดินเตะพอหนักให้เป็นเบาแล้วก็หมุนไปเรื่อยบนไปเรื่อยครับ
พยายามมาแลกกับผมหน่อยก็ผมจะป้องกันแชมป์ให้ได้ก็สู้กันเต็มที่อย่าพลาดให้ผมมาแล้วกันผมเอาถึงน็อก